ปราง กัญญ์ณรัณเผยสเปคหนุ่มในฝันหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับเจษ เจษฎ์พิพัฒและกึ้งเฉลิมชัย แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีใครเข้ามาแต่เธอก็ถูกจับตาในเรื่องความรักเป็นหลักสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณหลังจากครองสถานะโสดมาสักพักแถมชาวเน็ตยังมาสงสัยเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มๆในวงการอีก2คนอย่างกึ้งเฉลิมชัยและพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ด้วยค่ะล่าสุดค่ะสาวปรางก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ SoundCheck ที่มีซานิและตั้มวราวุธทำหน้าที่เป็นพิธีกรซึ่งบางช่วงบางตอนในรายการปรางก็ได้เผยสเปคหนุ่มว่าไม่ได้ตกหลุมรักใครที่หน้าตารักคนที่ดูแลครอบครัวมีไฟและมี passion ตั้งใจในการทำอะไรสักอย่างซึ่งจะทำให้ดูมีเสน่ห์มากๆท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นหนุ่มผู้โชคดีที่ได้ครองหัวใจของสาวสวยคนนี้ เอาเป็นว่าหนุ่มๆคนไหนได้ยินได้ฟังแล้วรีบต่อคิวเข้ามากันเลยนะคะ